คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราว ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของพิธีฝังเสาหลักเมือง ด้วยการสังเวยคนทั้งเป็น อินจันมั่นคง ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2543 มีการพูดถึงละครเรื่องหนึ่งอย่างหนาหูทำให้ผู้รับชมถึงกับอิน มีอารมณ์ร่วมตามไปด้วย ละครเรื่องนั้นคือ เจ้ากรรมนายเวร รับบทโดยคุณหมิวลลิตา ดาราผู้มากฝีมือ แต่ก็มีท่านผู้ชมบางส่วนตั้งคำถามกลับมาว่า แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นในละครนั้น มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมกันต่อเลยครับ เดิมประเพณีไทยแต่โบราณ มีการสร้างบ้านเมืองใหม่ ณ ที่ใดก็ตาม สิ่งที่ต้องทำประการแรกก็คือ การหาฤกษ์ยามอันดีสำหรับการฝังเสาหลักเมือง หลังจากนั้นก็จะดำเนินการสร้างบ้านเมืองกันต่อไป ประเพณีการตั้งเสาหลักเมืองนั้น มีต้นกำเนิดมาจากประเพณีพราหมณ์ ซึ่งรุ่งเรืองอยู่ในชมพูทวีป หรือประเทศอินเดียในปัจจุบัน และประเพณีพราหมณ์นี้เองก็ได้แพร่เข้ามาในแหลมทอง เกิดจากการเดินทางเข้ามาค้าขายของพ่อค้าชาวอินเดียในสมัยโบราณ ที่เข้ามาค้าขายและตั้งรากฐานวัฒนธรรม ที่เมืองนครศรีธรรมราช อันเป็นเมืองใหญ่ของภาคใต้ในสมัยนั้น จนกระทั่งประเพณีพราหมณ์เผยแพร่เข้ามาสู่เมืองสุโขทัยและเจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมา ถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่แม้ในสมัยปัจจุบันก็ตาม ประเพณีพราหมณ์หลายอย่างก็เป็นพิธีที่นับเนื่องกันอยู่ในพระราชพิธีต่างๆ และที่เราจะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือ การตั้งศาลพระภูมิภายในเขตอาคารบ้านของเรา และสิ่งนี้ก็เป็นประเพณีที่เรารับมาจากพราหมณ์ ไม่มีในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด จะไม่มีการตั้งศาลพระภูมิในบ้านเลย การตั้งเสาหลักเมืองเมื่อจะมีการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่นั่นเอง ถึงแม้ว่าธรรมเนียมการตั้งเสาหลักเมือง จะเป็นพิธีทางศาสนาพราหมณ์ก็ตามที แต่ชาวไทยเราก็ได้ปฏิบัติกันมาจนแทบจะกลายเป็นประเพณีไทยไปแล้ว และบันทึกตามตำนานอินจันมั่นคง ได้เผยเรื่องราวเหล่านี้สืบต่อกันมา ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โบราณถือว่า พิธีสร้างพระนคร หรือสร้างบ้านสร้างเมือง โดยในพิธีนั้นจะมีการฝังเสาหลักเมือง และเสามหาปราสาท โดยจะต้องเอาคนที่มีชีวิตทั้งเป็น ฝังลงไปในหลุม เพื่อให้เป็นผู้เฝ้ามหาปราสาทบ้านเมือง ป้องกันอริราชศัตรูมิให้โรคภัยมาเกิดแก่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ผู้ปกครองนครบ้านเมือง ซึ่งการทำพิธีกรรมดังกล่าวนี้จำต้องนำเอาคนที่มีชื่ออินจันมั่นคง ฝังลงไปในหลุม จะถือว่าศักดิ์สิทธิ์ เมื่อถึงเวลาทหารจะเรียกชื่อ อินจันมั่นคง ไปตามบ้านเรือนต่างๆ และหากใครโชคร้ายขานรับขึ้นมา ก็จะถูกนำตัวไปเลี้ยงดูอย่างดี อิ่มหนำสำราญ โดยไม่บอกอนาคตล่วงหน้าว่าพวกเขาจะเจอกับอะไร ซึ่งเรื่องนี้เป็นกุศโลบายมาถึงปัจจุบัน คือพ่อแม่จะสอนเราเสมอว่า เวลากลางค่ำกลางคืน ถ้าใครเรียกชื่อห้ามขานรับ เพราะนั่นอาจจะเป็นภูตผีปีศาจที่จะมาเอาชีวิตลูกหลานไปก็ได้ แต่ความเป็นจริงก็คือ เมื่อสมัยก่อนจะมีการออกตามหาคนที่มีชื่ออินจันมั่นคง เพื่อนำไปฝังหลุมทั้งเป็นต่างหาก พ่อแม่จึงสร้างกุศโลบายนี้ขึ้นมา เพื่อให้ลูกหลานเกรงกลัวและไม่ทำเช่นนั้น ในการเลือกคนที่จะเอามาทำพิธีกรรม ต้องเลือกให้ได้ลักษณะตามที่โหรพราหมณ์กำหนด ต้องไม่ใช่นักโทษประหาร และจะต้องเป็นคนที่อยู่ในวัยต่างกัน มีตั้งแต่คนที่มีอายุจนถึงเด็กทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ทุกคนต้องมีฐานะดีเป็นที่ยกย่องในกลุ่มชน และต้องเกิดตามที่โหรกำหนด ถ้าเป็นชายต้องไม่มีรอยสัก ผู้หญิงต้องไม่เจาะหู เมื่อสั่งเสียร่ำลาญาติพี่น้องแล้ว จะถูกนำตัวไปลงหลุม ญาติพี่น้องก็จะได้รับพระราชทานรางวัล ซึ่งคงไม่มีใครเต็มใจอยากจะได้เท่าไหร่นัก แต่แหล่งที่มาบางที่ก็บอกว่าเลือกตามความสมัครใจ ไม่มีการบังคับใดๆ เพราะคนเหล่านั้นถือว่าตนได้ทำเพื่อชาติ ได้รักษาบ้านเมืองให้อยู่รอดปลอดภัย และเมื่อได้ฤกษ์ก็จะแห่แหนอินจันมั่นคงไปที่หลุม และทำการสั่งเสียพวกเขาว่า ให้คอยเฝ้ารักษาประตูเมือง และพระราชวังไว้ และให้แจ้งข่าวให้รู้กันทั่ว หลุมเสาหลักเมืองนั้นจะผูกเสาคานใหญ่ ชักขึ้นเหนือหลุมนั้นในระดับสูงพอสมควร และโยงไว้ด้วยเชือกสองเส้น ครั้นเมื่อถึงเวลากำหนดที่จะปลิดชีวิตพวกเขานี้ จะมีการแห่นำก่อน และเมื่อชาวบ้านมาชุมนุมกัน เขาตัดเชือกปล่อยให้เสาหรือซุง หล่นลงมาทับศีรษะผู้เคราะห์ร้าย ที่ตกเป็นเหยื่อของการถือโชคถือลางนั้น บี้แบนอยู่ในหลุมเสาหลักเมือง โดยคนไทยโบราณเชื่อว่า ผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้จะกลายสภาพเป็นอารักษ์จำพวกที่เรียกว่า ผีราษฎร เจ้าขุนมูลนาย และรวมถึงคนสามัญบางคน ก็กระทำการฆาตกรรมแก่ทาสของตนในทำนองเดียวกันนี้ เพื่อให้เป็นผีเฝ้าขุมทรัพย์สมบัติที่ตนซ่อนไว้ นอกจากนี้ในบันทึกของวันวลิตซึ่งเป็นชาวฮอลันดาที่เดินทางมาพำนักพักในกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จเจ้าฟ้าปราสาททอง กล่าวไว้ในบันทึกของเขาตอนหนึ่งว่า ที่กรุงศรีอยุธยามีการก่อสร้างประตูเมืองที่น่าสะพรึงกลัวเรื่องหนึ่ง คือการโยนผู้หญิงตั้งครรภ์ลงไปในหลุมและตอกเสาลงไปให้ตายทั้งเป็น โดยหวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะกลายเป็นผีรักษาเฝ้าประตูเมือง วันวลิตบันทึกไว้ตอนหนึ่งว่า พระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันทรงเปลี่ยนประตูทั้งหมด ประตูเหล่านี้ถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศสยาม พระเจ้าแผ่นดินทรงให้โยนหญิงมีครรภ์2 คน ลงใต้เสาแต่ละเสา และจำเป็นต้องใช้หญิงมีครรภ์ทั้งหมดถึง 68 คนสำหรับประตู 17 ประตูนี้ อย่างไรก็ตาม วันวลิตได้เล่าต่อว่า หลังจากได้นำผู้หญิงตั้งครรภ์ทั้งหมดมาเพื่อเตรียมการทำพิธีแล้ว จู่ๆมีหญิง5 คนคลอดบุตรเสียก่อนทำให้เกิดความสังเวชขึ้นในพระบรมมหาราชวัง ออกยาจักรีจึงกราบทูลขอให้ปล่อยผู้หญิงเหล่านั้นไป และคงเหลือตัวแทนเพียง4 คนเท่านั้นที่ถูกโยนลงหลุมไปแทน วันวลิตยังเล่าอีกว่า ไม่เพียงประตูวังเท่านั้น การสร้างที่ประทับในพระบรมมหาราชวังก็ได้ทำพิธีนี้เช่นเดียวกัน ดังบันทึกตอนหนึ่งว่า ถ้าสร้างพระราชวังหอสูง หรือที่ประทับ ใต้เสาแต่ละต้นจะต้องโยนหญิงมีครรภ์คนหนึ่งลงไป หญิงผู้ตายในเวลาใกล้คลอดยิ่งดี เชื่อว่าผู้หญิงเหล่านี้เมื่อตายแล้วจะกลับมาเป็นปีศาจดุร้าย ไม่เพียงคอยปกปักรักษาเสา ซึ่งตนถูกโยนลงมาข้างใต้ แต่ยังช่วยให้บ้านเมืองพ้นจากโรคร้ายอีกด้วย แม้วันวลิตจะย้ำว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง แต่เรื่องนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัด และธรรมดา หลังจากเรื่องนี้เริ่มตกเป็นประเด็น ทำให้หลายฝ่ายก็ออกมาค้านว่าไม่เป็นเรื่องจริง มันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ความเชื่อเรื่องฝังคนทั้งเป็นนี้เข้าใจว่าเป็นการบอกเล่าสืบต่อกันมา เป็นการเชื่อแบบชาวบ้าน โดยไม่มีหลักฐานยืนยัน จนถึงกำนำมาเขียนเป็นประวัติศาสตร์ก็มี เท่าที่พบอยู่ในแห่งหนึ่ง คือการฝังหลักเมืองของเมืองถลาง ในหนังสือประวัติจังหวัดภูเก็ต ฉบับฉลอง 25 พุทธศตวรรษ เมื่อปีพุทธศักราช 2500 ได้กล่าวถึงการฝังหลักเมืองไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่อท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรได้ถึงอสัญกรรมแล้ว พระยาถลางได้เป็นเจ้าเมืองถลาง ได้จัดหาสถานที่เพื่อสร้างเมืองใหม่ขึ้น และได้ตกลงให้สร้างเมืองใหม่ขึ้น ที่ตำบลเทพกษัตรี อำเภอถลางในปัจจุบันนี้ โดยเรียกว่าบ้านเมืองใหม่ เมื่อจัดหาที่ได้แล้ว จึงได้ประกอบพิธีกรรมขึ้น เพื่อฝังหลักเมือง โดยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์รวม 32 รูป เจริญพุทธมนต์อยู่ 7 วัน 7 คืน แล้วจึงให้อำเภอทนายเป่าร้องหาตัวผู้ที่จะเป็นแม่หลักเมือง การเป่าร้องหาตัวแม่หลักเมืองนี้ ได้เป่าประกาศร้องไปเรื่อยๆ ไปตลอดทุกหมู่บ้าน ว่าโอ้เจ้ามั่น โอ้เจ้าคงอยู่ที่ไหน ไปประจำที่ ในที่สุดจึงไปได้ผู้หญิงชื่อว่านางนาค ท้องแก่ประมาณ 8 เดือนแล้ว นางนาคได้ขานตอบกลับ3 ครั้ง แล้วได้เดินตามผู้ประกาศไป ขณะนั้นเป็นเวลาพลบค่ำแล้ว เมื่อไปถึงหลุมที่จะฝังหลักเมือง นางนาคก็กระโดดลงไปในหลุมทันที ฝาหลุมก็เลื่อนปิด เจ้าพนักงานก็กลบหลุมฝังหลักเมือง เป็นอันเสร็จพิธีกรรมฝังหลักเมือง ตามเรื่องข้างต้น ไม่มีในพงศาวดาร คนเขียนขึ้นตามที่เคยฟังเขาเล่าขานกันมา หรือจับเอาเรื่องราชาธิราช เมื่อพระเจ้าฟ้ารั่ว สร้างปราสาทมาเป็นพิธีฝังหลักเมือง ดังมีข้อความดังต่อไปนี้ว่า ครั้นวันฤกษ์พร้อมกันคอยหาฤกษ์แล้วนิมิตกึ่งเลิก เวลากลางวัน พอหญิงมีครรภ์คนหนึ่งเดินมาริมหลุม คนทั้งปวงพร้อมกันว่าได้เลิก แล้วผลักหญิงคนนั้นลงในหลุม จึงยกเสาปราสาทนั้นลงหลุม บางทีจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ ที่คนเอาไปโจทย์ขานเล่าลือกัน แล้วหลงเข้าใจผิดไปว่า การฝังหลักเมืองหรือประตูเมืองนั้นต้องฝังคนท้องทั้งเป็น หรือคนที่มีชื่อว่าอินจันมั่นคง จนพวกฝรั่งฟังไม่ได้ศัพท์ จึงเอาไปเขียนอธิบายกันยืดยาว และที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือ หนังสือประวัติจังหวัดภูเก็ตเล่มดังกล่าว ได้ตีพิมพ์เรื่องตอนนี้ออกไปได้อย่างไร คนอ่านไม่คิดติดตาม ก็จำเรื่องผิดๆไป ตามตำราพระราชพิธีฝังหลุมพระนคร หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตำราพระราชพิธีนครฐาน ฉบับโบราณก็มีอยู่หลายฉบับ ได้กล่าวถึงพิธีการตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายไว้อย่างละเอียด และไม่มีตอนใดกล่าวถึงคนชื่ออินจันมั่นคง หรือคนที่มีครรภ์ มีแต่กล่าวไว้ว่าให้เอาดินทั้งสี่ทิศมาปั้นเท่าผลมะตูม สมมุติว่าเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ ก็ให้คนถือก้อนดินนั้นคนละก้อน ยื่นปากหลุมทั้งสี่ทิศ เมื่อตอนเริ่มพิธีจะมีโหรผู้ใหญ่ถามถึงก้อนดิน แต่ละก้อนนั้นมีคุณประการใด ผู้ที่ถือก้อนดินก็ตอบไปตามลำดับคือ ธาตุดิน มีพระคุณ จะทรงไว้ซึ่งอายุพระนครให้บริบูรณ์ ด้วยคามนิคมที่เป็นประชุมประชาชนพลพาหนะ ตั้งแต่ประถมตราบเท่าอวสาน คนถือธาตุน้ำตอบว่า มีพระคุณให้สมเด็จบรมกษัตริย์ และเสนาอมาตย์ราษฎรทั้งหลาย เจริญอายุวรรณะ สุขะ พละ สิริสวัสดิมงคลทั้งปวง คนถือธาตุไฟตอบว่า มีคุณให้โยธาทหารทั้งปวงแกล้วกล้า มีตบะเดชะแก่หมู่ข้าศึก คนที่ถือธาตุลมตอบว่า มีพระคุณจะให้เจริญสมบัติธนธัญญาหาร กสิกรรมวานิชยกรรมต่างๆ เมื่อกล่าวตอบครบแล้ว ก็ทิ้งก้อนดินนั้นลงไปในหลุม แล้วเชิญแผ่นศิลายันลงในหลุม แล้วเชิญหลักตั้งบนแผ่นศิลานั้น อัญเชิญเทวดาเข้าประจำรักษาหลักพระนคร พิธีสำคัญก็มีเพียงเท่านี้ ไม่มีการฝังคนทั้งเป็นแต่อย่างใด หากแต่ที่กล่าวมาข้างต้น บางตำนานก็กล่าวไว้ว่า เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริง โดยมีวันวลิตพ่อค้าชาวเนเธอร์แลนด์ทำการบันทึกเอาไว้ อย่างไรก็ตาม ตำนานเป็นเพียงการเล่าต่อๆกันมา ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด ถ้ามีหลักฐานจะไม่เป็นเพียงแค่ตำนาน แต่จะเป็นในกลุ่มพงศาวดาร จดหมายเหตุ จารึก ซึ่งต้องมีร่องรอยตามที่เขียนเอาไว้ สำหรับท่านใดมีข้อมูลดีๆ หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ สามารถเสนอแนะ หรือติชมก็ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ร้อยเรื่องราวต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ